สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะเจอกันในเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ เพื่อนๆครับ ก็จะเป็นวาระหนึ่งร้อยปี นะครับกรมจเรทหารบกนะครับหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประเทศไทย นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เพื่อนๆครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ ปัจจุบันนี้ยังพอหาได้นะครับ เพื่อนๆครับ ยังพอหาได้อยู่นะครับ ก็จะมีความสวยสดงดงามนะครับ ฟันเฟืองสลับเหมือนเดิมนะครับ ฟันเฟืองสลับเหมือนเดิม นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็เก็บสะสมไว้เป็นที่ระลึก นะครับ เพื่อนๆครับ นี่นะครับ เรามาส่องด้านหน้าดูนะครับ นี่นะครับรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการล้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ เหรียญช่องของผมจะไม่ผ่านการล้างใดๆทั้งสิ้น นะครับ จะเก็บความเก่า นะครับ เพราะว่าผ่านสภาพการใช้งานมาแล้วนะครับ อาจจะไม่สวยเหมือนเหรียญท่านอื่นๆนะครับ แต่ผมชอบในความคลาสสิกของเหรียญนะครับ กรมจเรทหารบกนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะรูปแบบที่เพื่อนๆเห็น นะครับ ตรงหน้านะตอนนี้ นะครับ ด้านล่างด้านข้างก็จะเขียนหนึ่งร้อยปีกรมจเรทหารบกนะครับ หกพฤษภาตกวันที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆครับ นี่นะครับ ประเทศไทยนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้ ส่วนฟันเฟืองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่องกันชัดๆนะครับ นี่นะครับ ขอโทษนะครับ นี่นะครับ ดูการแกะบล็อกของ เสด็จพ่อนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็น นะครับ ก็จะเป็น ชื่อเต็มนะครับ ชื่อเต็มเลย นะครับ นี่ซูมกันให้เห็นชัดๆนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับ อาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับ ในการดูเหรียญพระหรือว่าเหรียญกองกระสาบที่เราสะสมนะครับ หรือว่าของ เหรียญของ เหรียญสิบเหรียญต่างๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เพื่อนๆครับ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ โชว์ตัวอีกหนึ่งรอบ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะหมดเหรียญสิบแล้วก็ไปต่อพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม